สวัสดีครับ ผมนายธนกฤต ปิ่นมณี ชฟ2/4 เลขที่4 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสายไฟฟ้าแรงสูง สายไฟฟ้าแรงสูงส่วนใหญ่ที่ใช้ส่งกระแสไฟฟ้าไปตามถนนหรือทุ่งนานั้น ส่วนใหญ่จะเป็นสายตัวนำอลูมิเนียมที่ไม่มีฉนวนหุ้ม หรือหากมีฉนวนหุ้มก็จะหุ้มบางๆไว้เท่านั้น เพราะอลูมิเนียมมีน้ำหนักเบาราคาถูกกว่าทองแดง เหมาะกับการเดินสายไฟระยะไกลบนเสาไฟฟ้ามากกว่าสายตัวนำทองแดง ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า สายไฟฟ้าแรงสูงที่ไม่มีฉนวนหุ้มหรือหุ้มไว้บางๆนี้ ไม่ปลอดภัยและไม่ควรเข้าใกล้บริเวณที่มีสายไฟฟ้าแรงสูงชนิดนี้อยู่ ซึ่งสายไฟฟ้าแรงดันสูงสามารถแบ่งออกได้ 2 ประเภท คือ สายเปลือยและสายหุ้มฉนวน สายเปลือยคือสายที่ไม่มีเปลือกฉนวนหุ้มสาย ถ้าหากนำไปใช้กับระบบจำหน่ายแรงดันต่ำจะไม่ปลอดภัย จึงใช้สายชนิดนี้กับงานแรงดันสูง สายเปลือยนิยมใช้ในงานแรงดันสูงมักจะทำมาจากอลูมิเนียม เพราะมีน้ำหนักเบาและราคาถูก แต่สายอลูมิเนียมล้วนจะไม่สามารถรับแรงดึงได้สูงขึ้น โดยการเสริมแกนเหล็ก หรือใช้โลหะอื่นผสม สายหุ้มฉนวน ในการเดินสายไฟฟ้าแรงสูงผ่านบริเวณที่มีผู้อยู่อาศัย เพื่อความปลอดภัยจะต้องใช้สายไฟฟ้าแรงสูงที่มีฉนวนหุ้ม และการใช้สายหุ้มฉนวนยังช่วยลดการเกิดการลัดวงจรจากสัตว์หรือกิ่งไม้แตะถูกสายไฟอีกด้วย ทำให้ระบบไฟฟ้ามีความเชื่อถือได้สูงขึ้นไปอีก สายชนิดนี้สามารถเดินลอยในอากาศหรือฝังใต้ดินก็ได้ แต่นิยมใช้ฝังใต้ดิน เนื่องจากมีความแข็งแรงและทนทานสามารถทนต่อความชื้นได้ดี